สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมางานประชุมวิชาการของ h u g e l นะคะ HELF เป็นงานที่อัปเดตความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยรวมถึงเทคนิคการฉีดโบท็อกแล้วก็การฉีดฟิลเลอร์ค่ะ วันนี้มาในนามของ Persona Clinic มีคุณหมอมาร่วมงานมากมายเลยนะคะ ทั้งจากประเทศไทย ไต้หวัน แล้วก็ประเทศเกาหลีค่ะ ภายในงานเนี่ยก็มีspeaker นะคะ นานาชาติทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศเนี่ยมาอัปเดตความรู้มากมายเลยค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่หมอเก็บมาฝากทุกท่านนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานของคุณหมอแต่ละท่าน รวมถึงแชร์เทคนิคการฉีดฟิลเลอร์ยังไงแบบใหม่ให้เห็นผลมากที่สุด โดยใช้ฟิลเลอร์ให้น้อยที่สุดนะคะ ก็จะมีให้หมอได้อัปเดตความรู้มากมาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลย นอกจากนี้ก็ยังมีการถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆ ถ่ายรูปร่วมกับผลิตภัณฑ์